สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่กันในเรื่อง dropdown นะครับ ก่อนหน้านี้เราทำ dropdown หนึ่งชั้นไปแล้ว สอง ชั้นไปแล้ว แล้วก็วันนี้เราจะมาทำ dropdown สามชั้นนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่วิธีเดิม มันจะเป็นวิธีใหม่ในการใช้ offset นะครับ อันนี้คือตัวอย่างสำหรับหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ผมทำเป็นชื่อจังหวัดอำเภอแล้วก็ตำบลนะครับ ก็คือหากเราเลือกที่ จังหวัด และตรงอำเภอเนี่ยก็จะเป็นอำเภอของจังหวัดนั้นๆนะครับ และถ้าเราเลือกอำเภอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาเลือกตำบล อันนี้ก็คือที่เราจะทำกันวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกันเนี่ย เราต้องไปเรียนสูตร offset กันก่อนนะครับ ซึ่งผมเตรียมไว้แล้ว สูตร offset เนี่ยก็คือการที่เรากำหนดเซลล์ตั้งต้นไว้เซลล์เซลล์หนึ่งนะครับ ก็คือตอนนี้ผมทำสีเขียวไว้ แล้วหลังจากเซลล์ตั้งต้นตรงนั้นแล้วเนี่ย เราจะให้มันขยับลงมา ขยับไปทางขวา ขยับไปทางซ้าย หรือว่าขยับขึ้นข้างบนเนี่ย มันสามารถกำหนดได้ offset เนี่ยมันก็จะมีอยู่พารามิเตอร์อยู่ ห้า ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตามที่ผมทำไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลย ให้เราพิมพ์เท่ากับนะครับ offset กดแท็บทีนึงครับ reference เนี่ยก็เหมือนที่ผมบอกตะกี้ก็คือมันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ให้เรากลับไปเลือกที่สีเขียวที่ผมทำเอาไว้นะครับ เราจะกำหนดเซลล์เซลล์นี้เป็นจุดเริ่มต้น row เนี่ยก็คือจากจุดเริ่มต้นเนี่ยจะให้มันลงมากี่แถว สมมุติว่าเรากดเป็นศูนย์นะครับ ก็คืออยู่ที่เดิมคอมมาอีกทีนึง คอลัมน์เนี่ยก็คือจะให้มันมาทางขวาเนี่ยกี่คอลัมน์ ถ้าเราจะให้มันอยู่ที่เดิมเราก็พิมพ์ศูนย์ไปนะครับ เดี๋ยวผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันก็จะโชว์หมายเลขหนึ่งนะครับ ซึ่งเราไม่ให้มันไปไหนใช่ไหมต่อมาเนี่ยเราจะให้มันขยับมาข้างล่างสักสองนะครับเราก็พิมพ์ offset นะครับ แล้วก็ไป reference เซลล์สีเขียวนี้กดคอมมาทีนึง กดเลขสองเพื่อที่จะลงมาสอง และกดเลขสมมุติว่าเป็นสองอีกทีนึงเพื่อจะไปทางขวานะครับ ผลที่ได้ก็คือหมายเลขสิบสาม ก็คือจากเซลล์เริ่มต้นของเราเนี่ยลงมาหนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ไปทางขวาหนึ่ง สอง มันก็จะได้หมายเลขสิบสาม ตอนนี้เราทำสูตร offset เนี่ยไปแค่สาม พารามิเตอร์ใช่ไหมครับ ก็คือ reference row แล้วก็ column เดี๋ยวมันเหลืออีกสองตัวท้ายเนี่ยก็คือ height กับ width นะครับ ก็คือความสูงและความกว้าง เดี๋ยวเราลองมาทำกันนะครับ ก็คือให้เราพิมพ์ offset กลับไปที่เดิมก็คือเซลล์สีเขียวนะครับ เซลล์ตั้งต้น คอมมาทีหนึ่งลงมาสอง ไปทางขวาสอง height เนี่ยก็คือจากหมายเลขสิบสามเนี่ยเราจะให้มันลงมาเท่าไหร่ ค่า default ของมันเนี่ยก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ที่เดิมไม่ต้องลงมา คอมมา อีกอันนึงก็คือ width นะครับ width ก็คือจะให้มันไปทางขวาเท่าไหร่นะครับ ค่า default มันเนี่ยก็คือหนึ่ง เดี๋ยวเราลองกด enter ดูนะครับ height กับ width เนี่ยถ้าเราใส่หนึ่ง หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นค่า default ก็คือไม่ต้องขยับไปไหน ทีนี้เดี๋ยวเราลองขยับลงมาสักสามกับสามดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง พิมพ์เหมือนเดิมครับ สูตร offset ไป reference ที่เซลล์สีเขียวนะครับ คอมมาทีนึง กดเลขสอง คอมมาทีนึง กดเลขสอง แล้วก็ทีนี้เราจะให้มันลงมาสามนะครับ แล้วก็จะให้ไปทางขวาสาม เดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันจะขึ้นเป็น value ให้นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้ว มันมีข้อมูลอยู่ในนี้แหละ แต่ว่ามันไม่สามารถโชว์ตัวเลขหลายตัวได้ในเซลล์เซลล์เดียวนะครับ ซึ่งข้อมูลที่มันควรจะเป็นเนี่ยก็คือเมื่อกี้เราลงมา สอง ใช่ไหมหนึ่ง สอง แล้วไปทางขวา สอง หนึ่ง สอง จากจุดสตาร์ทจากหมายเลข สิบสาม เนี่ย เรานับตัวมันเองเป็นหนึ่งนะครับ เราลงมา สาม ใช่ไหม สอง สาม แล้วไปทางขวาเนี่ย ในคอลัมน์นี้เราจะนับตัวมันเองเป็นหนึ่ง ให้ไปทางขวาอีกสามเนี่ยก็คือ สอง สาม นะครับ ซึ่งพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ที่เราถูกกำหนด ด้วย offset นะครับ ซึ่งทั้ง เก้า เซลล์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอามาระบุในเซลล์เซลล์เดียวได้นะครับ วิธีการก็คือกดที่เซลล์ที่เป็น value ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปกดที่ formula bar ทีหนึ่งแล้วก็กด เอฟ เก้า นะครับ เราก็จะเห็นละว่ามันมีตัวเลขอยู่ในเซลล์เซลล์นี้ก็คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี่คือตัวเลขที่ได้จากการใช้สูตร offset นะครับ อันนี้ก็คือการใช้ offset เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราเอา เดี๋ยวเราไปดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะเอามาใช้ประกบกับ offset นะครับ ต่อมาก็คือการใช้สูตร match นะครับ match เนี่ยก็คือการหาว่าข้อมูลในเซลล์เซลล์นี้มันอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ของพื้นที่ที่เรากำหนดนะครับสำหรับ match เนี่ยมีพารามิเตอร์อยู่ สาม ตัวนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยก็คือพิมพ์คำว่า match กดแท็บทีนึงนะครับ lookup value เนี่ยเราจะค้นหาคำว่าอะไร ผมจะมาค้นหาในเซลล์ที่อยู่ข้างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ที่หลังกดคอมมาทีหนึ่ง lookup array เนี่ยเดี๋ยวเราจะขอกำหนดไว้เป็นพื้นที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นคอลัมน์ C ที่เราคลุมไว้ตรงนี้ กดคอมมาอีกทีนึง ตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งเป็น exact match กด enter ตอนนี้มันยัง เอ็น เอ อยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ว่าให้มันไปหาคำคำไหนในคอลัมน์ C ที่เราคลุมไว้ตะกี้ สมมุติว่าผมอยากให้มันหาหมายเลข ยี่สิบสอง ครับ กด enter นะครับ มันจะบอกว่าหมายเลขที่ ยี่สิบสอง เนี่ยอยู่ลำดับที่ ห้า นะครับ โดยนับจากเซลล์แรกที่เราคลุมตะกี้ นับตัวเองเป็นหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวลองเปลี่ยนนะครับ เป็นหมายเลขสอง หมายเลขสองก็อยู่ลำดับที่หนึ่ง หมายเลข สี่สิบสอง สุดท้ายอยู่ลำดับที่ เก้า ทีนี้ถ้าเราใส่หมายเลขที่ไม่มีในนี้มันก็จะขึ้น เอ็น เอ นะครับ เพราะว่ามันไม่เจอ อันนี้คือเป็นแนวตั้งนะครับ เราสามารถทำหาเป็นแนวนอนก็ได้นะ หา lookup value เดี๋ยวผมขยับมาทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ที่หลังครับ lookup array ผมเอาทางเป็นแนวนอนบ้างนะครับ กดคอมมาทีนึงแล้วก็กดศูนย์แล้วก็วงเล็บปิด นี่เราถ้าเราจะหาหมายเลข สิบเอ็ด จากที่เราคลุมไว้ตะกี้ก็คืออยู่อันดับที่หนึ่ง อันนี้ก็คือการใช้สูตร match เบื้องต้นนะครับ สุดท้ายเราจะต้องเรียนการใช้สูตร count if นะครับ count if เนี่ยใช้ในการค้นหาข้อมูลนะครับ จากพื้นที่ที่เรากำหนดนะครับ ว่าในพื้นที่นั้นน่ะมีข้อมูลที่เราจะค้นหามีกี่ตัว มีพารามิเตอร์สองตัวนะครับ ก็คือมีพื้นที่ที่เราจะหา แล้วก็มีคำหรือข้อมูลที่เรากำลังจะค้นหานะครับ เดี๋ยวเราลองมาเขียนกันนะครับ พิมพ์เท่ากับนะครับ count If range ก็คือพื้นที่ที่เราจะหา เดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นคอลัมน์ตรงนี้แล้วกันนะครับ กดคอมมาทีนึงนะครับ แล้วก็คำที่เราจะหา ทีนี้ผมก็จะเลื่อนมาทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมทีหลัง นี่ผมจะหาหมายเลขหนึ่งนะครับ ในพื้นที่ที่เรากำหนดตะกี้เลขหนึ่งมีสองตัว ถูกต้องนะครับ หมายเลขสามนะครับ เลขสามมีสี่ตัวนะครับ หมายเลขสอง เลขสองมีสามตัว ต่อมาลองทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ count if เดี๋ยวลองไปแนวนอนบ้างนะครับ แนวนอนก็คือฝั่งนี้ ใครที่เหลือคืออยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เราลองหาหมายเลขหนึ่งมีสองตัว หมายเลขสองมีหมายเลขสามนะครับ แล้วก็หมายเลขศูนย์ไม่มี นี้สุดท้ายนะครับก็คือเราสามารถคลุมได้หมดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแถวหรือว่าเป็น คอลัมน์อย่างเดียวนะครับ เราคลุมเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะครับ หาทั้งหมดเลยในนี้นะครับ เอาใหม่ลองดู หมายเลขหนึ่งมีสิบสามตัว หมายเลขสองมีเก้าตัว แล้วก็หมายเลขสามมี ยี่สิบสาม ตัว อันนี้คือการใช้สูตร count if เบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะหาว่าในพื้นที่ที่เรากำหนดเนี่ยมีข้อมูลที่เราอยากจะหาเนี่ยทั้งหมดกี่ตัวนะครับสามสูตรนี้เดี๋ยวเราจะเอามารวมกันนะครับ แล้วก็ทำเป็น drop down สามชั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย สูตรที่จะใช้เนี่ยก็คือการใช้ offset นะครับ โดยที่ parameter row เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาสูตร match ใส่เข้าไปก็คือสีแดงที่ผมทำไว้นะครับ แล้วก็ parameter height เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาสูตร count if เนี่ยใส่เข้าไป มันก็ได้เป็นสูตรที่ยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันใช้ได้ ส่วนอันนี้ของเดิมเนี่ยเดี๋ยวเราจะลบมันทิ้งก่อนนะครับ วิธีการที่จะลบ drop down ทิ้งนะครับ กดตัวมันเองทีนึงนะครับ ก็กลับไปกดไปที่ data data validation นะครับ แล้วก็กดไปที่ clear all นะครับ แล้วก็กดโอเค drop down มันก็จะหายไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมลบสูตรเดิมเราออกไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันใหม่นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มไปใช้ offset เนี่ย เดี๋ยวเราทำ drop down ชั้นแรกกันก่อนนะครับ กดไปที่เซลล์สีเหลืองที่เป็นคำว่าจังหวัดนะครับ กดไปที่ data data validation แล้วก็ไปที่ list ตรงช่อง source เนี่ยให้กด reference นะครับ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่จังหวัด ตั้งแต่จังหวัดกระบี่เป็นต้นไปนะครับ กด Ctrl Shift แล้วก็กดลูกศรลงไปทีนึงจะได้ไปสุดนะครับ กด Enter ทีนึง แล้วก็กด Enter อีกทีนึง ทีนี้ drop down ชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นชื่อจังหวัดให้เราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกกระบี่ไว้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ drop down ชั้นที่สอง เราจะได้เช็คได้เลยนะครับจากหน้านี้ ส่วน drop down ชั้นที่สองเนี่ยกับสามเนี่ยทำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราทำตรงส่วนของ match ก่อนนะครับ ก็คือเราจะไปหาว่าในคอลัมน์เนี้ยกระบี่เนี่ยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของคอลัมน์ที่เรากำหนดนะครับ โดยการพิมพ์คำว่าเท่ากับ match นะครับ lookup value ก็คือเราจะมองหาคำว่ากระบี่นะ กดคอมมาทีนึง แล้วก็ไปเลือกพื้นที่ที่เราจะให้ match เนี่ยค้นหานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงคอลัมน์ ดี เก้า นะครับ กด Ctrl Shift แล้วก็กดลงไปให้สุดนะครับ กดคอมมาอีกทีนึง ใส่เลขศูนย์ แล้วก็กดวงเล็บปิดสูตร match เนี่ยมันก็จะบอกว่ากระบี่อยู่ในคำที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราลบตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะอยู่เป็นลำดับที่สองจากพื้นที่ที่เราคลุมไว้นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ ต่อมาก็คือสูตร count if นะครับ เดี๋ยวเราจะมานับว่ากระบี่เนี่ยในคอลัมน์นี้มันมีกี่ตัวนะครับ โดยการใช้สูตร count if นะครับ range ก็คือ area ที่เราจะให้มันไปหานะครับ กดคอมมาทีนึงเลยเลือกที่คำว่ากระบี่วงเล็บปิดแล้วก็ enter มันก็จะนับว่ากระบี่เนี่ยมี แปด ตัวนะครับ ซึ่งก็ถูกต้อง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสูตร offset นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็คือเท่ากับนะครับ offset reference เนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากจังหวัดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคอมมาทีนึงนะครับ ให้มันลงไปกี่แถวนะครับ เราก็จะมาเอาข้อมูลจากสูตร match ของเราด้านบนนะครับ ก็คือให้มันลงมาหนึ่งแถวนะครับ เพราะว่ากระบี่เนี่ยมันอยู่ในแถวแรก แล้วก็กดคอมมาอีกทีนึงนะครับจะให้มันไปทางขวาไหมนะครับ ถ้าเราใส่ศูนย์เมื่อกี้เป็นค่า default ใช่ไหม ให้เราใส่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะขยับไปทางขวาเพื่อที่จะเอาข้อมูลของอำเภอ กดคอมมาอีกทีนึงนะครับ พอขยับแล้วเนี่ย ให้มันจะให้มันลงไปอีกกี่แถวนะครับ เราก็จะไปเอาข้อมูลจากสูตร count if ส่วนจะให้มันไปทางขวาอีกไหม เราใส่หนึ่งนะครับ ที่เป็นค่า default เพราะว่าเราจะให้มันอยู่เฉยๆนะครับ กดวงเล็บปิดนะครับ แล้วกด enter นะครับ เดี๋ยวลองเช็คค่าดูนะครับ โดยการกดไปที่ formula bar แล้วก็กด เอฟ เก้า นะครับ คลองลันนาจนอันสุดท้ายอ่าวลึก แสดงว่าข้อมูลตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาสูตรเนี้ยเข้าไปใส่ใน dropdown ชั้นที่ สอง แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาไปใส่เนี่ย เราต้องแปลงสูตรด้านใน สอง อันเนี้ยให้เป็นสูตรของตัวมันเองก่อนนะครับ เราจะ copy สูตร match นะครับ แต่ว่าไม่ต้องเอาเครื่องหมายเท่ากับมานะ เอามาวางตรง ดี สอง ตรงนี้นะครับ วาง enter แล้วก็สูตร count if เอามาวางตรง ดี สี่ ปุ๊บ กด enter สูตรมันก็จะยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คอีกทีนะครับ โดยการคลุมแล้วก็กด เอฟ เก้า ว่าข้อมูลมันยังถูกต้องอยู่ไหมนะครับ โอเค ยังถูกต้องอยู่นะครับ ก็ copy ตรงนี้มาเลยนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ไปกดตรง drop เอ่อตรงอำเภอที่จะทำ drop down ชั้นที่สองนะครับ กดไปที่ data data validation นะครับ เลือกไปที่ list ตรงช่อง source เนี่ยให้เราวางสูตรที่เราไปทำมาตะกี้นะครับ ไปเลยนะครับ กดโอเคอ่าทีนี้เราก็จะได้ dropdown ชั้นที่ สอง ที่เป็นชื่ออำเภอที่อ้างอิงจากจังหวัดกระบี่แล้ว พอเพื่อนๆรู้แบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะง่ายแล้วนะครับสำหรับ dropdown ชั้นที่ สาม นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากเมื่อกี้เลยก็คือหา match ก่อนนะครับ ว่าอำเภออำเภอเนี้ยมันอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับของข้อมูลของเรานะครับ ให้ไปคลิกช่องอำเภอนะครับ แล้วก็กดคอมมาทีนึง แล้วก็ไปเลือกพื้นที่ Control Shift แล้วก็กด down ลงไปนะครับ กดคอมมาทีนึงแล้วก็กดเลขศูนย์เพื่อเป็น exact match enter มันก็จะบอกว่าคลองเตยเนี่ยอยู่ลงไป หกร้อยสามสิบห้า แถว จริงหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเช็คอีกที ทีนี้มาเริ่มทำสูตรเขาบ้างนะครับ เขา if นะครับ ไปคุมพื้นที่ที่จะหานะครับ กดคอมมาทีนึงนะครับ แล้วก็หาคำว่าคลองเตยแล้วก็วงเล็บปิดปุ๊บเขาก็จะบอกว่าคลองเตยเนี่ยมี สาม แสดงว่าคลองเตยเนี่ยมีอยู่ สาม ตำบลในนั้นนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำ offset นะครับ โดยการผสมกันระหว่างสูตร match แล้วก็สูตรเขานะครับ พิมพ์ offset Reference reference ก็คือเริ่มจากตรงไหนนะครับ เราก็เริ่มจากตรงคอลัมน์ที่เป็นอำเภอนี่เลยนะครับ กดคอมมาทีนึงนะครับ จะให้มันลงไปกี่แถวก็คือนับจำนวนตามแถวที่เราไปเจอนะครับ แล้วก็กดคอมมาทีนึงนะครับ ให้ไปทางขวาไหมให้ไปทางขวาหนึ่งนะครับ กดคอมมาทีนึงครับ ให้ลงไปข้างล่างอีกสาม แล้วก็กดคอมมาอีกทีนึงนะครับ ใส่หนึ่ง เพราะว่าเราจะไม่ให้มันไปทางขวาแล้ว คือตอนนี้เนี่ยตรงนี้มันเป็น dynamic แล้วนะครับ เพราะว่ามันอ้างอิงตรงคลองเตยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เลือกคลองเตยแล้วเนี่ย เราไปเลือกเอ่อเมืองกระบี่เนี่ย มันตรงนี้มันก็จะวิ่งให้เรานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกข้อมูลที่มันอยู่บนๆหน่อยแล้วกันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องลงไปเลือกเกาะลันตา ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ครับ เราต้องแปลงสูตรก่อนนะครับ ก็คือ copy สูตร match มา เอาไปวางในตรง parameter row นะครับ กด enter copy สูตร count if เอามาวางใน parameter height กด enter จะให้ชัวร์ก็กดเช็คอีกทีนะครับ โอเค ยังถูกต้องนะ ทีนี้ก็ copy สูตรเลย เลือกที่ตามบนนะครับ ที่เราจะทำ drop down ชั้นที่สามครับ กดไปที่ data data validation นะครับ แล้วก็กดไปที่ list แล้วก็วางสูตรนี้ไปได้เลย กด enter กดโอเค ทีนี้เราก็จะได้ตำบลที่อยู่ในอำเภอเกาะลันตาของจังหวัดกระบี่แล้วนะครับ เราลองเลือกจังหวัดอื่นได้นะครับ ขอนแก่น โคกชัยศรีอะไรบ้านโคกนะครับ ถูกไม่ถูกก็คือจะอยู่ที่ข้อมูลที่เราเตรียมมาด้านล่างนี้นะครับ เพราะว่า <laughs> ถ้าข้อมูลเนี่ยมันไม่เรียงกันเนี่ยมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ ทั้งหมดจะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ